ไม่รู้
ไม่ตัดสินชี้ถูกผิดพวกคุณ เพราะการระเบิดอารมณ์ของพวกคุณเลย
นี่นะคะทุกคน ก็ขอสวัสดี
และด้วยพลังงานแห่งการเยียวยารักษาพวกคุณเองเท่านั้น
เดี๋ยวมันค้างเหรอ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำเป็นแบบโลกเรียบนะคะแน่
และจง ส่งพลังงานแห่งความรัก และความเมตตากรุณาของพวกคุณ
กดผิด นี่สกินเราก็เอามามั่วนั่นแหละ
ไปให้กับ ผู้ที่กระตุ้นให้พวกคุณต้องคอยตอบสนองออกมาด้วย
โอเค โลกเรียบคือให้กดสร้างโลกมาใช่ไหม
วิธีการเดิมๆด้วย และก็จงมั่นคงอยู่ในพลังอำนาจของตัวเอง
แล้วเราก็
ที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง
กดมาที่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วจากนั้นก็จงก้าวเดินไป
ใช่ไหม
ถ้าพวกคุณสามารถทำได้ และจงชาร์จพลังให้กับความตั้งใจของตัวเองสมัย
กดอันเดิม
ในอันที่จะเป็นประภาคารแห่งความรักแสงสว่าง
โอเค ลองดูนะคะมันจะใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็มาดูใหม่อีกที
และการเยียวยารักษาของผู้อื่น
เดี๋ยวอันนี้อะไร
แล้วจากนั้น
อ๋ออันนี้ธรรมดา
ก็จงเริ่มต้นก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เรียบเหรอ
การก้าวเดินไปทีละก้าวคือวิธีการที่จะทำให้สามารถ
ไม่รู้จัก จบ จบ
ท่องเข้าไปในมิติที่สูงกว่าได้
ก็จะเป็นแบบ
เกรทโอเพ่นแคทโทโอเพ่นแคท
เออใช่โลกเรียบ
คือผู้สร้าง เพราะฉะนั้นแล้ว จงพยายามทำให้ดีที่สุด
ความรักที่เริ่มจาก
ที่จะใส่แต่ความคิดที่จดจ่อ่อยู่กับสิ่งพวกคุณต้องการสร้างสรรค์
รอยไม นานก็ น้อยเหลือเป็น
และต้องการจะมีประสบการณ์ลงไปให้กับมัน
เศษ ที่ นั่นเห็นไหมโลกเรียบ
สมาชิกในครอบครัวของพวกคุณอาจจะงงที่ได้เห็น
ขุดไปแป๊บเดียว ก็เจอกับ
การระเบิดอารมณ์ความรักของพวกคุณ
บล็อกนี้
ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยง
ว่าแล้วว่าแล้ว
ไม่ไปกระตุ้นให้พวกคุณเกิดอาการเช่นนั้นอีก
ดินดิน เอาหินมาแทน เอาดินมาแทน
ตอนนี้ระบบประสาทของพวกคุณกำลังทนรับเอาพลังงาน
เอ๊ะกดออกไม่ได้
หาใหม่ ที่ถูกดาวน์โหลดเข้ามา
เอาหินมาแทน เอาหินมาแทน
จงหาอะไรก็ได้ที่ช่วยให้พวกคุณคลายเพลีย
กดผิด
ซึ่งนั่น
ต้องลงตรงนี้
เพราะการรับรู้
เพิ่ง เพิ่ง
เข้ามาในระบบประสาท
เพิ่งใช้ปุ่มบวกนะ
ก็เหมือนกับการที่ทำให้ไฟฟ้าแรงสูง
โอเค
ถูกเปิดขึ้นมานั่นแหละ ซึ่งจนกว่าร่างกายเนื้อของพวกคุณจะสามารถประสานรวมเข้ากับมันได้
บางมากเลย
และดูดซับเอามันไว้ได้
อันนี้คือจะมีตอนกลางคืนด้วย
ก็ขอแนะนำให้ อ่อนโยนกับตัวเองให้ที่สุด
จะทำให้เป็นเช้าตลอดนะ
เท่าที่จะสามารถทำได้
อืม ใช่ไหม
ซึ่งคุณรอบตัวของพวกคุณที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ และในตอนนี้นั้น
ไม่ นานก็น้อย
ก็จะได้เจอเช่นเดียวกันในอนาคตข้างหน้า จงใช้เวลาในแต่ละวัน
เช้าตลอด
เพื่อทำวิปัสสนา
ไม่รู้ว่าตรงไหนเราดู
หรือทำสมาธิอย่างเงียบๆ
ยูทูบมาเมื่อกี้
เพราะว่ามันจะช่วยปรับจูน
ลืมแล้ว
พวกคุณให้อยู่ในเหลี่ยมมุมที่สูงส่งกว่าของตัวเอง
เล่นแบบยากดูมันจะเป็นยังไง
และให้มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับชีวิตที่สูงส่งดีงามกว่าได้
ก็ไม่ยากนะ มันก็แบบ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกคุณต้องการเพื่อตัวเอง
มันก็เหมือนเดิม ใช่ไหม
และเพื่อคนที่พวกคุณรัก และแน่นอนว่าเพื่อทุกๆคนบนโลกใบนี้ด้วย
ก็เหมือนเดิม
ซึ่งแม้แต่ยี่สิบนาทีต่อวัน
ก็เหมือนเดิม มันไม่ได้ยาก
ก็เป็นการปรับจ ตัวเองให้อยู่ในเจตจำนงอันนั้น
ก็ไม่ได้ยาก
ที่ยังสามารถสร้างความแตกต่าง
อืมใช่ก็ไม่ได้ยาก อืม
ที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยว
จงพูดคุยกับพวกเรา
นี่ไง ยาก
กับผู้นำทางของพวกคุณ
ยากคือต้องมีสลาม
แล้วบอกเล่าให้พวกเราทราบว่าพวกคุณกำลังเจออะไรอยู่บ้าง
มาด้วยใช่ไหมเนี่ย ยากคือจะต้องมีสลามมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
และจงร้องขอความช่วยเหลือจากพวกเรา เพราะว่าพวกเราอยู่กับพวกคุณเสมอ และก็ปรารถนาที่จะให้ความช่วยเหลือพวกคุณมากขึ้นเรื่อยๆอยู่เสมอด้วยเพราะว่าช่วงเวลาที่พวกคุณ
โอ้ยปรับง่ายก่อน easy easy
กำลังประสบอยู่ในขณะนี้
อืม
และรวมถึง
easy
ที่จะประสบต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วย
มันก็ไม่ได้
คือช่วงเวลาแห่งการวางรากฐาน
ง่ายก็ธรรมดา
หรือวางแม่แบบให้กับชาวโลกทุกๆคนที่จะเดินตามมาภายหลัง ดังนั้นพวกเรา
โอแกะตัวเดียวทำถึงขนาดนี้เลย
จึงมีความกระตือรือร้นเหลือเกินที่จะให้ความช่วยเหลือพวกคุณ
โอเคก็
ด้วยทุกๆวิถีทาง
สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ที่พวกเราจะสามารถทำได้